สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ วันนี้มาซื้อลูกลังกับทีมงานยุทธนารถขุดครับวันนี้ รถดั้มเยอะมากครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่เที่ยวครับ ไม่รู้ ไม่รู้ทีมงานไหนครับนี่ครับ มีแต่อีซูซุครับ คันเมื่อคันเมื่อกี้ก็อีซูซุครับนี่ครับ ไม่รู้ทีมงานไหนครับ ลูกลังแดงๆฉ่ำๆครับ เออซีอุย มาได้เล่นน้ำเพลินเฮ้ย กับทางเข้าบ่อครับ นะครับ เดี๋ยวถึงบ่อค่อยค่อยชมบรรยากาศครับ ไปกันเลย ครับทางเข้าบ่อครับ โอ้รถเยอะ รถยางเยอะครับ โอ้เราจะได้ตอนไหนครับนี่
หาคือบ่นี้
มีแต่ทีมงานธาตุพนมครับ
มาแต่เช้าคุณได้บ่เลย
ลงเฉย
ลงไป
หน้าบ้านนั่นแหละ
ใครจะลงวาง
ค่อยนี่แหละ นี่ครับ รถดำ เยอะมากครับ ลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตอนไหนครับ เสียเทคตักทันไหมนี่ ไปไหมเออ โอ้นาเราหลายเลย โอ้ยรถ ป่าแล่นยามฝนไหม คิวยาวเหยียดเลย
ป้า
สิได้ตอนไหนนี่
ป้า หลดแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้รถเยอะมากครับ
เจ็ดแปดโอ้ยจ่ายแล้ว
มันละขยับเข้าไปหน่อยเด้อ
อืม
ลงมาถ่ายคลิปกัน เดี๋ยวจะพาลง เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศข้างล่างครับ นี่ครับรถดำ แล้วเราจะได้ตอนไหนครับ เต็มแล้วครับ เจ้าสมอเงิน โดนลุมครับเจ้าสนิ ครับดูรถครับ อย่างเยอะ น่าจะเครื่องร้อยสี่ห้าครับคันนี้ กำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ ตามคิวครับ มีรถให้ชมเยอะมากครับบ่อนี้ ครับเสียนิวัฒน์หนูห่วงครับคันนี้ นะครับดูกันหลายๆมุมครับ รถดำจอดรอยาวเลยครับนู่นครับ รถดำ ลูกลังสวยมากครับบ่อนี้ ครับ แดงกว่านี้ก็เลือดแล้วล่ะครับ สุดจริงมีแต่คันหล่อๆครับรถดำ ครับ รถของผมมันคันสุดท้ายครับนู่น กำลังทยอยไหลมาเรื่อยๆครับ ฝ่าวได้ฝ่าวได้รถลายพูนะ <laughs> ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ